สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันมื้อนี้หนึ่งกันยาหกแปดจ้า มือเฮงมือปังมือดังมือรวย คลิปนี้เนาะค่ะสาวบ้านนามีตัวเลขจากเซียนบางแคค่ะ เซียนบางแคเพิ่นก็เงียบเงียบพี่น้อง มื้อนี้เช้ามื้อเลขออกเพิ่นทักมาจากที่ สาวบ้านนาบ่ได้ลงคลิปเพิ่นอู้นานแล้วพี่น้องนานคักแล้วจ้ะถ้านับได้ก็น่าจะประมาณห้าเดือนบ่ ประมาณนั้นล่ะค่ะนานแล้วที่เพิ่นบ่ได้ทักมาเพราะว่า เพิ่นก็ยากหลายอย่างเนาะ มื้อนี้เพิ่นทักทายมาสาวบ้านนาก็เลยหยิบยกตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องจ้ะ เลขบ่หลายหางค่ะที่เพิ่นเอานำมาฝากนี่เพิ่นทักทายมามื้อนี้ สาวบ้านนาก็ถามเพิ่นอยู่ดอกว่าเงียบแท้ค่ะ เพิ่นก็เลยว่านำแนวทางมาปล่อยเด้อค่ะบ่สะดวกให้สัมภาษณ์จ้ะนี่บ่ลงคลิปเลยเด้อครับว่าซั่นค่ะเอาขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะ จ้ะ เอฟ ซี แฟนช่องเซียนบางแคค่ะมาค่ะมาแล้วเด้อค่ะสำหรับตัวเลขเซียนบางแค จ้ะเพิ่นก็ได้ มาฝากพี่ตอนน้องในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปดแล้วจ้ะ เลขบ่หลายหางพี่น้องสามตัวเม็ดเดียวบน บนล่าง บ่หลายหางจ้ะ ย้ำเด้อแนวทางจ้ะนี่ มามื้อนี้สดๆร้อนๆเลยจ้ะ เซียนบางแค เลขที่น่าจับตาเลขเด่นงวดนี้มีแปดมีศูนย์มีห้ามีเจ็ด คือภายในสี่ตัวนี่จ้ะวินวินกันได้ แต่ว่าเพิ่นจับให้เด้อค่ะเพิ่นจับให้ จับให้เน้นๆจ้ะเดี๋ยวเสเบิ่งว่าเพิ่นจับให้ตัวใด ค่ะนี่ จับให้เน้นๆเลยครับว่าซั่นว่า เซียนบางแคเพิ่นให้มาเด้อค่ะสามตัวเม็ดเดียวฟันไปที่แปดห้าเจ็ด ตัดให้คือห้าเจ็ดกับแปดเจ็ดเนาะค่ะสำหรับบน ล่างนี่เพิ่นตัดให้แปดห้าแปดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด ไปกับน้ำเด้อพี่น้องค่ะ เลขนี้แค่นี้สาวบนาก็เลยหยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องคัดแล้วเน้นๆว่าสั่นคัดให้น้อยโตคักว่าสั่นว่า เอาก็ถือว่าเน้นคักอีหลีพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้ะเพราะว่าอ่าทั้งเซียนบางแคนี่เลขเพิ่นบ่หลายหางจ้ะงวดนี้ เป็นงวดแรกค่ะหลังจากที่หายไปหลายเดือน ค่ะนี่เด้อค่ะเซียนบางแคหนึ่งกันยาหกแปด สี่โตนี่เวียนได้จ้ะ มีแปดมีศูนย์มีห้ามีเจ็ด มีแปดมีศูนย์มีห้ามีเจ็ดนี่สี่ตัวนี่สามารถเวียนได้ แต่ว่าเพิ่นจับให้แค่นี้จ้ะ บนแปดห้าเจ็ด นะคะแปดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดตัดให้แค่นี้แต่ว่าสาบนาว่าตัดแปดหาไว้นำเด้อค่ะบ่แน่เด้ค่ะสำหรับบนแต่ว่าล่างเนี่ยเพิ่นให้แปดห้าแปดเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ด ค่ะอันนี้คือบนเป็นบนล่างเป็นล่าง ค่ะ ฟังให้จบด้วยค่ะคลิปนี้มีตัวเลขของเซียนบางแคแล้วก็ เอฟ ซี ใจดี เอฟ ซี ใจดีงวดนี้เป็นงวดที่สามแล้วค่ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งงวดว่างหันกะเข้าไปที่แค่เลขเด่นเนาะค่ะเลขจับคู่พลาดแต่ว่างวดก่อนพูนเขาของเพิ่น จ้ะอันนี้เป็นตัวเลขเซียนบางแคเด้อค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะเดี๋ยวสิไปตามตัวเลขค่ะ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะ เอฟ ซี ใจดีงวดว่างหันเดี๋ยวใส่เบิ่ง อันนี้เป็นงวดเก่าของ เอฟ ซี ใจดี เพิ่นได้ปล่อยให้สาวบานามาฝากพี่ต้นน้องค่ะ อันนี้เป็นงวดที่สองงวดที่สองนี่คือหลุดจ้ะพี่น้องเข้าตั้งแต่แปดแปดไปเข้าหลักร้อยเนาะค่ะมันแปดหกหาแม่นบ่เพิ่นให้เก้าหกหกแปดอู้เสียดายหลายพี่น้อง นี่ให้แปดหกแปดหกบ่อยู่ทั้งหน้า หามากันกลาง คือหลุดค่ะงวดนี้เข้าตั้งแต่เลขเด่น จ้ะปัดให้หาล่างไปออกบนคือหกห้า จ้ะแต่ว่างวดวันที่หนึ่งสิงหานี่เข่าของเพิ่นคือห้าศูนย์ศูนย์ห้าให้ล่างออกเอ่อให้บนออกล่างห้าศูนย์ออกล่างเด้อ ค่ะก็ถือว่าอ่างวดแรกงวดสองเดินดีจ้ะก็ถือว่าเลขเพิ่นสุดปังอยู่เด้ค่ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นให้มาแล้วเดี๋ยวใส่เบิ่ง สำหรับ เอฟ ซี ใจดีเนาะค่ะที่เพิ่นนำมาฝากพี่ตอนน้อง ก็ย้ำนั่นค่ะแนวทางเด้อ เอฟ ซี จ้า เพิ่นให้มาเป็นแนวทาง จ้ะงวดนี้ ลงช่องได้เลยนะคะเพิ่นว่าเนี่ย จ้ะ งวดหนึ่งกันยาหกแปด เอฟ ซี ใจดีค่ะ บนนี่เพิ่นให้มา เลขติดบนนี่มีสองมีหนึ่งมีศูนย์สามตัวนี่ติดไว้จังใดก็ได้เงินค่ะ ให้สามตัวเก้าสองหกแล้วเจ็ดสองศูนย์ตัดให้คือสองศูนย์สองหนึ่งสองหกหนึ่งหาหนึ่งหกแค่นั้นเฉพาะบนจ้ะเลขล่างวิ่งไปที่สี่กับเก้าเด้อค่ะสี่สองสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่แล้วก็เก้าหนึ่ง พี่น้อง สี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้าแล้วก็เก้าหนึ่งนี่ดังผุดผู้บอกโมบอกเขียบเด้สิซื้อได้บ่ จ้ะอ่ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบ เขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจะได้ชัดๆเนาะจ้ะตามนี้ เอฟ ซี ใจดีหนึ่งกันยาหกแปดบนมีสองมีหนึ่งมีศูนย์จังได้สามตัวนี้มาเท่ๆมาให้เห็น จ้ะ เก้าสองหกเจ็ดสองศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งสองหก หนึ่งห้าหนึ่งหกอันนี้ชุดบนชุดล่างเนาะค่ะสี่กับเก้าเด้อค่ะเลขวิ่ง สี่สองสี่เจ็ดสี่หนึ่งสี่เก้าศูนย์สี่แล้วก็เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดเจ็ดสี่เป็นส้นของเอ่อ เซียนบุรีรัมย์เด้อค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นี่ส้นทะเบียนรถสาวบานานี่ แต่มันซื้อบ่ได้พี่น้องมันดังชุดนี้ก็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 ดังคือเขาของการคนละเครื่องแม่จ้ะ มันซื้อบ่ได้อันนี้งวดที่สามแล้วจ้ะ ของเงิน เอฟ ซี ใจดีนี่ จ้ะ งวดแรกก็เขาไปที่ห้าศูนย์ล่าง งวดที่สองเขาเตเล็กเอ่อเด่น ติดแปดนี่ ก็เบิ่งว่าสองหนึ่งศูนย์นี่ตัวใดตัวหนึ่งหรือว่าสิมาทั้งสองตัวก็บ่แน่ ค่ะเพิ่นให้มาแบบนี้ สำหรับ เอฟ ซี ใจดี นะคะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ค่ะบ่ทิ้งบ่ปะยังนำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องแต่เพิ่นก็บ่ได้สะดวกอัดคลิปเนาะ สาวนาก็หยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องเว้าสู่กันฟังค่ะอันนี้งวดใหม่อันนี้งวดเก่าเบิ่งเปรียบเทียบจ้ะเอาบาทที่นี่ใส่เบิ่ง เอฟ ซี ใจดีกับอันของเซียนบางแค นะอ่านพร้อมเด้อค่ะฟังนี่ เอฟ ซี ใจดีฟังนี่เซียนบางแคจ้ะ มักสิทธิ์ใดอาจารย์ใดจัดจ้ะ แนวทางเนาะมีเขามีหลุดแล้วก็งวดนี้สัญจรก็เดาทางได้ยาก ทุกคลิปทุกวิดีโอสาวบานากะยังย้ำคือเก่าอยู่ค่ะ แนวทางสูตรหวยคำนวณแล้วก็แนวทางความฝัน มักจังค่อยจัดนะคะคันบ่มักกะเลื่อนผ่านได้ ค่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องขอบบุญขอบคุณสุขูสุคนที่รับชมรับฟังนะคะก็ให้มีโชคมีมานำกันรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข่าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราภาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวันวะตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธา นุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆานุเอนะพุทธรัตนังธัมมรัต